มือผู้ใดเนาะเลยนะ
โอ้
คุณ
ลืมล้างมือไป
อ่ะ
นี่บ่เข้มอ่ะ
สร้างวาแท้จ้ะ
นี่บ่เข้มสิ
ละยังพันหลังวะ
มาหัดล้างมือนี่บ่เข้มบ่
ป้า แล้วเข้มคักคัก
อย่าทำยากับพุ่นยาใส่
ใส่เกลือเด้อ
น้ำปลาใส่เกลือเด้อ เพราะว่าลืมล้างมือมานวดกับปุ่น
เอาทุกคนนี้คือคุณตานะคะคุณตาสมหวังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณตากำลังเฮ็ดเอียงจ้ะ
กำลังนวดขนมจีน
นวดขนมจีนโอ้
โอ้โหหมอเดียดปุ้งๆเลยวะ
วันนี้
จะ บีบขนมจีนเลี้ยงหลาน
อ๋อเลี้ยงหลาน
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน
โอ้สมซื่อช่อง
สมซื่อเนาะสมซื่ออีหลีวะ
อันนั้นแท้ ตาสมหวังคนเลี้ยงหลานอีหลี
หลานแอวอยากกินข้าวปุ้นขนมจีน
อ๋อบอก โอ
ก็เลยสิ้บีบให้หลานกิน
ร้านหน่อยบ่
หลานหน่อย
คนน่ะคือลิงลิงกันหมดจ้ะอ๋อคนนั้นบ่โอ้สนะ
นะคือเลี้ยงลิง
เอาเนี่ยจ้านี่แหละทุกคนเมนูข้าวเที่ยงเนาะ อาหารเที่ยงนี่ของพวกเราทุกคนเสบียงอาหารเนาะ คือคุณตากำลังเตรียมบีบข้าวปุ้นทุกคน เตรียมเฮ็ดเสบียงอาหารเพราะว่าเราสิได้ไป ถ่ายหนังกันเนาะนี่คุณตา สิเป็นไผเนาะในเรื่องเนาะ
ยังบ่ทันหูอยู่จ้า
ยังบ่ฮู้บ่
ย่านได้เป็นพระเอกอยู่ดอก
โอ้ย
นี่ไม่ธรรมดานะพี่ปรารถนา
อัน เดี๋ยว ตาถ้าตาเป็นพระเอกแล้วผู้ใดเป็นนางเอกล่ะ
นางเอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นางเอกไผสิเป็นให้น้อบัดนี้น้อ
เอ๊ะ
หาเอาใส่ก็ได้เด้อบ่ว่า
เออ บอกไม่ดิอันคนทางหลังหนูนี่
บ่ว่าอีหลีหาไม่ก็ได้หาใส่ก็ได้
เออไหมนี่นางเอกอ่ะต้องคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายเอาตาเป็นพระเอกกับยายรุ่นก็ต้องเป็นนางเอกตัว
สวัสดีค่ะ
เอาพระเอกแหละ บ่มีไผเหมาะสมแล้ว
เออ
เอานี่ทุกคนมาดูของหมวนหยอกยายหยอกตาไป เอานี่แหละเฮากะสิได้เตรียมในอยู่ในกินทุกคนเนาะกินข้าว เช้ากันกะสิได้เตรียม เดินทางเนาะไปที่พระธาตุย่าคูเนาะนี่ไปเตรียมสถานที่เนาะเราจะได้ถ่ายทำหนังกันชื่อเรื่องว่าจังไหนจ้าคุณยาย
สำนึกรักในบ้านเกิดค่ะ
อ๋อ
เข้ามาติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานบ้านศรีวิไลด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นหนังเรื่องแรกนะจ๊ะครั้งแรกที่ทุกคนจะได้แสดง หนังกันทุกคนก็ฝากมาเป็นกำลังใจ เป็นแห่งเชียร์แห่งใจเนาะให้ครอบครัวศรีวิไลเฮาทุกคนเนาะการยังมาบ่ทันครบเด้ ยังรอกันมา พอดีเฮาก็สิได้เดินทางออกจาก ตรงนี้ทุกคนกับประมาณ10โมงนะ10โมงครึ่งประมาณนี้แหละ
ถ่ายทำที่จังหวัดกาฬสินธุ์
เพื่อไปฮอด พระธาตุยาคูเนาะ
เออจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกคนพระธาตุยาคูก็ได้เอานี่แหละเดี๋ยวรอกันก่อนเนาะแล้วก็ออกเดินทางพร้อมกันทุกคน นักแสดงกันนี่แหละ
อืม
ครอบครัวสิเฮาเนี่ยทุกคน ญาติพี่น้องกันนี่แหละจ้ะสิไปแสดงหนังกันเนาะโอ้ น่าจะมีครบทุกรสชาติเลยแหละ <laughs> ส้มหวานนัว <laughs> เอาไปแดกใส่น้ำ <laughs> เว้าไปแล้วบาทนี่ มีทั้ง หัวตลกให้ไปโอ้ครบสุดเลยทุกคนเนาะ มีทุกรสอีหลีเอานี่แหละ เป็นเรื่องที่สนุกสนานทุกคนแล้วก็มีความเศร้า มีความโอ้ มันจะมีคนให้แล้วนะคิดว่า มันก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะก็มี พระเอกนางเอกเนาะพระเอก3นางเอก3ทุกคน นี่แหละนางเอกกับสามสาวเนี่ยทุกคนน้องปานน้องไอซ์น้องธิดานะส่วนพระเอกก็ยังมีฮูนะคะเดี๋ยวเราติดตามรับชมเบิ่งนะคะ เอาส่วนค่าบัตรเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะมีกลุ่มปิดพร้อมเนาะก็สามารถรับชมได้ทางกลุ่มปิดทุกคนกะ ค่าซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าเนาะเข้าชมกะราคา29บาททุกคนเนาะ29บาทเนาะราคาน่าฮักหลายเนาะก็ฝากมาอุดหนุนเนาะ ซื้อแล้วกะเดี๋ยวพ่อผู้แม่พึ่งกะสิดึงเข้ากลุ่มเองนะจ๊ะ แล้วก็ทางลาวสมมุติว่าอยากเบิ่งหนังของครอบครัวศรีวิไลเฮากะจะมี บัญชีเงินกีบอยู่นะจ๊ะก็จะเป็นบัญชีของน้องปานนี่แหละก็จะ พ่อผู้แม่พึ่งก็จะเอาลงเนาะแล้วก็สามารถสแกนแล้วก็โอนมาได้จ้าราคาถ้าคนลาวกะ ถ้าเป็นฝั่งลาวเนาะก็ประมาณ 20,000 กีบทุกคนถ้าเป็นฝั่งไทยกะ29บาทเด้อจ้ะกะ ฝากให้กำลังใจเนาะ หนังเรื่องแรกของพวกเฮาทุกคนนี่แหละจ้า เอานี่แหละเตรียมเพชรนั่นอยู่ในกินก่อนทุกคน
ร้านก็ได้มากิน
โอ้ สั่งคือมามันแทนอผู้สาวเอ่ย
ให้เป็นเพลงเลย
มาปาดเพิ่นกันนะลูก กินได้แล้วละกินได้
โอ้ ตาหวังล้างมือแล้วบ่บัด
ล้างแล้ว
ล้างแล้วบ่
ล้างแล้วแต่ว่ามัน
โอ้ล้างบ่ทันแล้ว
เข้มมันเข้มไปแล้วจังได้ล้าง
มันเข้มไปแล้วเนาะ
เอากินเมื่อยลูกให้ร้านกินแล้วตาวางบันไหนดูซิลูกมันสุกแล้วล่ะ
อันไปจับอันอื่นมาว่าได้คันจับก้นเนี่ยบ่ได้นะตา จับก้นเนี่ยบ่ปานใดเด้
เอาซ่อนก้วนเอา
ไม่ได้จับกวนดอกจับเบ้ามีว่าซื่อ
ซ่อนก้วนออกไว้
เอาบ่
คือไหมคะ
ป๊าดคุณแม่เจี๊ยบ จะขึ้นมาคือคักแท้คือเจคือหยังเลย
โอ้คุณแม่เจ็บลืมตุ่มหู
โอ้อันนี้ใส่เอาโอ้ย
ใส่คออีหลาไม่ตุ่มหูเพราะแม่
เฮ้ย
บ่หลมคอ
ใส่แม่ลืมตุ่มหู
ใส่ผมเหมือนนั้นเลยอ่ะ
บ่หลมคอ
สวยมากเลยอ่ะใส่ผมเมื่อกี้เนี่ย
เอาใส่ข้อมันบ่หลมคอ
ทุกคนอันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะจ๊ะของ
มัน แกะไม่ได้เหรอลูกมันสูบไม่ได้
การเล่นหนังทุกคนนี่ของพวกเรา ป้าดใหญ่เพชรโอ้ย อันนี้ยัง
ในโนบีในโนบี
บ่ทันเต็มยศได้นี่ไง
ยายเพชรจะต้อง
ยังบ่เต็มยศได้นี่
สวยกว่าแม่เอ้ยรวยกว่าแม่เพราะว่ายายเพชรอะ
นี่เอา อ๋อ
ยายเพชรคือคนรวย
เนาะ
ก็เลยได้ผู้บ่าวที่แม่ชอบไปครองไงเพราะเขารวยไง
โอ้
มาเอาอันนั้นมา
เดี๋ยวรอติดตามรับชมทุกคน
บ่นี่ของยายเพชรตัว
การแสดงหนังของพวกเรานะจ๊ะบ้านศรีวิไลเนี่ยบ้านทางศรีวิไลของเราทุกคน
เออ
เต็มยศเลยนะใครก็ได้ <laughs> ธิดาก็คือเป็นตัวของตัวเองมากเลย
ดูตัวเด่นก็มู
ธิดาคือมาเป็นตัวของตัวเองค่ะแท้นี่นะเสื้อปุ๋ยคนไหน
ยายเพชรหนูแต่งหน้าให้ไหม
เอาทุกคนไปวันนี้ก็สิได้เตรียมตัว ไปบวงสรวงกันทุกคนเนาะก่อนที่เราสิ แสดงหนังเนาะเราต้อง ไปบวงสรวงเนาะในสิ่งแสดงทุกคนอยู่ทางด้านพูนแหละก็กำลังเตรียมของเนาะ เตรียมของข้าวของหวานน้ำและกาผลไม้รากไม้ทุกคนพูดแหละกำลังเตรียมไปทางพูนเลยเนาะตั้งโต๊ะทางพูนทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมตัวคือกันทุกคนนี่แหละสุดของเราเนาะ สุดที่เราจะมาเล่นหนังเนาะนี่ ก็เอาส่งกับเสื้อแบบนี้อะทุกคน เอาฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะการเล่นหนังครั้งแรกของเราทุกคนและกับทุกๆคนเลยเนาะที่ อยู่ตรงนี้นะ เอาฝากติดตามรับชมในเด้อค่ะ
อย่าเพิ่งไปอันนั้นเนาะ ไปตั้งกล้อง
เอาค่ะ บัดนี้เฮาก็สิได้เวลาบวงสรวงแล้วเด้อค่ะ
บวงสรวงบวงสรว
ก่อนที่เฮาจะไปทำการแสดง
ง
ป๊าด งามแท้เนาะแม่ข่อยนี่เนาะ รวยอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสวยทั้งรวยมากนะคะ
อ่ะดูกันคุณนะ
เออ <laughs>
สวยจรดเท้านะคะคนสวยอันนี้
สวยค่ะ ได้เวลาบวงสรวงนะคะ
แม่นค่ะไปบาทนี่ค่ะ
บวงสรวงปูมา
เดี๋ยวมารอเบิ่งเนาะบรรยากาศ การบวงสรวงทุกคนนี่แหละ เฮากับเปลี่ยนจากกางเกงเป็นผ้าสิ้นทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าสิ้นเด้เอา ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเป็นการแสดงครั้งแรกของพวกเฮาครอบครัวศรีวิไลเด้อ
ได้เวลานะคะเลิกงามย่ำดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
ป๊า ด ตะหวัง
อาจารย์ผู้ศิวิไลเพิ่นก็สิเป็นผู้นำนะคะ
คือรอแท้สิเป็นพระเอกวะ
บวงสรวง
<laughs> จะสิเป็นพระเอกวะเนี่ย
บวงสรวงเพื่อที่ว่ามื้อนี้เราจะขอเปิด จ้าเปิด
<laughs> ป๊าดเมื่อกี้แม่เจี๊ยบเด้บัดนี้มายายเพชรบาดนี่กับคุณครูคนสวยลูกยายเพชรเด้นี่ ป๊าดคุณครูตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นคุณครูเมืองกรุง
คุณครูฝ้าย
<laughs> สิสอนอีหลอยรู้เรื่องอยู่บ่เนาะ
จังมาสู่รบครบมือกันคักแล้วบัดนี้
<laughs> อันนี้ยายเพชรนะคะป๊า
สวัสดีค่ะ
ด
ฝากน้ำแน่ฝาก
ซื้อคือยายเพชรเนาะแต่ว่าท่องเต็มโตงงแฮง
เต็มตัว
<laughs> เอาขอบคุณค่ะ <laughs> เอานี่นะคะ
พี่ปาด พี่ฝากช่อง
ฝากเลยค่ะ เอาให้ยายเพชรฝากส่องหน่อยเด้อค่ะ
ยายเพชรฝากช่อง YouTube ยายเพชรผีฝ้ายเด้อค่ะ
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายเพชรเด้อ
ค่ะ
FC พี่ปาดก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอากะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพชรด้วยนะคะนี่เราจะได้เห็นบรรยากาศเบื้องหลัง สนุกสนานเนาะ
ค่ะ
ของพวกเราทุกคนเอ้านี่แหละค่ะวันนี้ก็จะได้เตรียมบวงสรวงแล้วนะคะวันนี้
เหมือนกับลูกเสือ
มา
เดี๋ยวเตรียมตัวกันทุกคน
ใช่ไหม
โอ้ยตายตาย
ลูกเสือที่เรียนมาน่ะ
เฮ้ยรอแท้
ต้อง นึ่งข้าว ดังไฟนึ่งข้าวแล้วก็เป็นวิชา
ปักดินเลย
ไม่ใช่กลัวเมียนะ
กำเอาทูบ
ทำเอาปะค่ะ โอเคค่ะ
เอาเลยครับ
คนละกี่ดอกลูก
ดึงเอาเลยครับ
ดึงเอาเลยเนาะ
หยิบเอาเลยครับ
ไม่ต้องนับเอาเลยแต่ให้มันครบกัน
โอเคเอา นี่ค่ะ
เอาเทียนมาเทียนตัวไหนที่เปิดแล้วเอามานี่เอามาสุมใส่นี่ตรงนี้จะเป็นเชื้อไฟ เทียนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเอามาเสริมน่ะนะเทียนที่อยู่ในนั้นน่ะ
อีร้อยหน่อยก็อยู่ฟังทางนั้น
ไปบัดนี้ตอนนี้เราถึงสถานที่ถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่นักแสดงโอ้สื่อม่วนส้นตัวนี้สวัสดีค่ะ โอ้นะโอ้นักแสดงนี่ นักแสดง อะอย่างเจ้ารับบทเป็นอีหยัง
ข่อยรับบทเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ว่าเอาแม่ผู้ใหญ่บ้านคงสิคักเนาะคงสิจัดการดีเนาะ
คัก เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านคักๆผู้ใหญ่บ้านยังเป็นลูกเขา
เฮ้ย เอาบ่ว้าวอันตรายแท้นี่
ผู้ใหญ่บ้านเป็นลูก
เอานี่แหละสถานที่ถ่ายทำเด้อเนี่ย
มันเจ้าอย่างมัน
บ้านหลังไหนเนาะ คนน่ะนักแสดงอันนี้นางเอกได้นี่นางเอกหน่อย นี่อันนี้นางเอกกลาง
อืม
นางเอกใหญ่อยู่พี่แหละถือกล่องอยู่นี่แหละ เอานี่แหละจ้าเดี๋ยวหาวางข้าวของสัมภาระก่อนทุกคนแล้วก็เตรียมเบื้องหลังการถ่าย หนังกันเนาะ ปูสาดเลยยาย โอ้เป็นทุกอย่างเลยตัวนี้
นี่คือมัดผักมัดแหน่
เป็นทุกอย่างเลยเนาะเป็นทั้งแม่ผู้ใหญ่บ้าน เป็นทั้งคนปูสาด
ผัก
เป็นทุกอย่างเลย
จังน้อยกับคนตำบักหุ่งอีก
เอ้าบ่
แม่
เป็นแม่ครัวอีกบาทเลย โอ้สุดยอดคนน่ะ
ตำแซ่บเด้แซ่บ
คนน่ะป้า
มาเด้อมาเด้อมาให้กำลังใจ
ผมแม่นยายเพชรตัวนี้ยายทอง
ยายทองยายทอง
เออเนี่ยยายทองนี่เรือมาหมาบตองใส่แดด เรือมตาคัก ยายทองเพชรอุ้ยคือได้นี่
ยายทองเพชรยายทองเพชร
ยายทองเพชร ป้าดคนน่ะ เด่นใช่ไหมย่างมาแต่ไกลเด่นเด่น
คุณอ่ะคุณอันนั้นกับคุณนายยังก่อน คุณนายเจี๊ยบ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 
อัน
ดอกไม้นี่เด่นมากเลย
เด่นมาแต่ไกล อันใส่คอนะจ๊ะเด่นมาแต่ไกล
หลังไหนแม่เจี๊ยบหลังไหน
ทุกคนนี่นะจ๊ะเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะทางบนก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะนี่การถ่ายทำทุกคนนี่มืออาชีพมาเลย เอามาฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ นี่แหละเฮือนที่เขาจะมาถ่ายทำทุกคน อยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะ อยู่ที่กาฬสินธุ์
ป้าคนนี้สวยที่สุดในกอง
คุณครูนี่ คุณครูคุณครู คุณครูอันนี้คุณครูนะคะนี่
อันนี้น้องธิดาลาวคนสวย
ไหน นะค่อยมีอีหลอย
ทุกคนตอนนี้เราพักเบรกนะคะ พักกองก่อนนี่นักแสดงของพวกเรา พักเบรกก่อนนะคะจะมากินข้าวกินน้ำกันค่ะ โอ้สุดยอด อีหลอยบ่นะป้าด
การกินไฟเสียเข้าไปเตรียม
แฮนหมักหุ้งละ
ไปเบิ่งพยาบาลก็บ่ซอยหน่อยรับบ่
รับแล้ว
ตำบัก
โอ้จดจวดตัวนี้
เหิมอย่างดี
ต้องแสบแน่นอน
โอ้ยร้อยน้อย
เมนวะ
ร้อยน้อย
ใหญ่บน
แซ่บจ้า
แซ่บบ่ลูก แซ่บแซ่บ
เอาผักกองนะคะ กินข้าวก่อนทุกคนก่อนที่เขาจะได้ถ่ายตอนต่อไปนะคะ อู้เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะถ้าลุ้นแล้วถ้าลุ้นตอนที่เอาลงเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นจังไหนเนาะแต่ว่าม่วนอยู่แล้วแหละ นี่แหละ พลังงานนักเลยทางนี้
ได้แล้วฉากหนึ่งค่ะเกียบบลอด เกียบบลอด
อ้าวจบไปแล้วหนึ่งฉากนะคะ ไปวันนี้ก็สิมาตำมะหุ่งนี่กินข้าวแซ่บๆก่อนทุกคนก่อนดีถ่ายตอนต่อไป
แซ่บเผ็ดเผ็ด
เนาะ ไทยที่ตำหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่ตำเอง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่ตำเองตำบักพริกให้แน่
ตำบักพริกบ่
ตำบักพริก
อันมีคกมีสะ
ลูกพี่สากเด้
ตำปอกปอก ตำ
สาก
ปอก ตำใส่ปูปลาลาตำป่าตำซั่วหรือตำมัวตำถาด เพลงตั้งแต่สะหนังสมัยตะกี้ยังจืดอยู่อันฮานอันนั้นเด็กอย่างว่าไข่ตอนนั้นยังจืดอยู่ ตำปอกปอก ตำปอกปอกตำใส่ปูปลาลาตำป่าตำซั่วหรือตำมัวตำถาด
ตำสู้แนวนี่แหละ
ใจจะซ้ำนี่เหรอเบอร์ <laughs> การนั่นบ่ได้
ไม่มีค่ะมีแต่ปลาแดกค่ะ
บ่ได้เอามา
มือเท้าเลยมือเท้าเลย มือเท้ายำเอาพริกกับยำเอา
เห็นบ่ได้แล้วพริกกับพริกแห้งแล้วสิมาเศร้าแบบเด็ก
ยำ
ยำละไข่หรอ
ยำ
อันผู้ใดแควใหญ่ก็มู <laughs> เอาแควมาบด
พยาบาลบ่มีสาก
ป๊าด
ดูสาก
ครั้งแรกเลยนี่
ดูสากนะพี่น้องสาก
ครั้งแรกที่เอามีด
สากสมัยใหม่เคยเห็นบ่นี่
<laughs> โอ้นี่แหละโอ้มันกระมุนอยู่ด้วยเหรอเนาะเออ
พริกแห้งเด้มุน
พริกแห้งมุนไว้
โอ้ยกับมาทายเอาข่อยคักเนาะสากข่อยเป็นตาอยากอายคักนี่
มันเป็นยังดอก
แซ่บคือเก่า
แบบคือเก่าแหละ ไม่อยู่ที่ปลายสากอยู่ที่คนปรุงไง
ไม่ใช่สากนะเนี่ยไม่ใช่ปลายสากนะปลายมีดคักๆนั่นนี่
เอาไม่เน้น
ไม่เน้นค่ะ
<laughs> เน้นคนปรุงอย่างเดียว
บักกระเทียมก็ไม่ได้ใช่ไหม
กระเทียมกับบริษัทเนาะ กระเทียมกับอันนั้นซอยเอาเนาะ
อย่าบอกนะว่าตำแล้วแล้วถึงเห็นสาก
<laughs> เอานี่ละค่ะ
ไม่มีจริงๆ
เด็กว่าไหนอีนี่ปะนะ ไม่เป็นตะเผ็ดมาใส่กระต้าแล้ว
ไม่เผ็ดหรอก
ผู้ใดแขนแหลมก็โม่ในแขนศอกเนี่ยเอามาตำเนาะ <laughs> ว่าย
นี่ได้จีดาน
มันสีแสบเนาะที่ดันเนาะ
ร้อยเต้นยำให้หน่อย
ฮะ
อะไรนะ
เต้นยำเลย
เต้นยำ
มา
<laughs>
<laughs>
เห็นมันแดดไหมพี่เอาลงมาพี่เบิดก็ได้ได้ล่ะ
คือมาเสบแท้เนาะตำหมกฮุงเนี่ย ผู้เลอต่ำเนาะ คนน่ะ
บ่แซ่บสิได้เป็นแม่ผู้ใหญ่บ่
โอ้เสียบอีหลีด้วยนี่
เขาหาพอผู้ซอยเนี่ยเด้อ
บ่แซ่บบ่ได้เป็นนี่แม่
ป้า เข้มครับ <laughs> บ่แม่น
พี่ไอ้
บอกว่าเดี๋ยว
นัวครับ
พี่ดานี่เอาไปให้
กล้องเขา ซอย
เอาทุกคนมากินข้าวกันจ้า
ไอ้กูตับ
กินข้าว ตอนเที่ยงทุกคน พักเบรกนะ หลังจากถ่ายไปแล้ว นิดนึง เราก็ได้มาเพิ่มพลังก่อนนี่ คนนะกินเสียไปได้ทางคุณ ข่าวข้ามง่ายไงน้องธิดากันเลย แซ่บบ่
พี่ปาดกินไหม
เอาไปรถอยากกินเอาไปเลย
ใจ
มาจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า
ตกใจ
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้ากำลังจากที่เราไปถ่ายหนังเนาะอยู่ที่พระธาตุยาคูอยู่ที่กาฬสินธุ์ทุกคนก็ถือว่าอยู่ บรรยากาศเนาะการถ่ายทำบรรยากาศทางพูนก็ถือว่าเรียบร้อยทุกคนเนาะ ก็มาต่อด้วยอยู่เฮือนทุกคนอยู่ที่นอนนาคือเก่านะ ก็คือถ่ายซิพี่เนาะกับพ่อแดงเนาะ จักสากใดนั้นก็ยังบ่ฮู้เทื่อทุกคนเนาะแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อทางช่องพ่อภูศรีวิไลเด้อกะ ทางกลุ่มปิดทุกคนเนาะทางกลุ่มปิดเนาะ กะราคา ค่า ค่าบัตรเข้าชมเนาะอยู่ทางฝั่งไทยกับ29 บาท ส่วนทางลาวกับ20,000 กีบเด้อจากกะฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อทุกคน เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งบรรยากาศนะ ตอนนี้ก็คือกำลังคึกคืนเลยอยู่ทางฝั่งต้นมะขามทุกคน นี่นะ ภาพบรรยากาศทุกคนเหมือนนะโอ้ยแจงจังปางเนาะเอาไฟไปพร้อมอุปกรณ์ทุกคน นี่อุปกรณ์ขั้นเทปเลยสุดยอดมากในอุปกรณ์ไงการถ่ายทำกะ กองใหญ่ใหญ่ทุกคนเลย เอา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะก็เป็นการเล่นละครครั้งแรกเนาะของ เฮาเนาะแล้วก็น้องๆทั้งสามแล้วก็ทุกๆคนเลยเนาะ นี่ อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม เสียงธิดาดังกว่าหมู่ทุกคน